ของอู่สองยางเปอร์เซ็นต์จูนบายนะป๋าใช่ไหม
ครับ
อุทุมพรโซล่า
คันต่อไปหนึ่งสามเจ็ดครับณัฐพงศ์ทรัพย์มานพพันธุ์ครับ พี ที ซี และบ้านสวนเรซิ่งครับคันนี้เจ็ดร้อยม้า ครับโดยเดียบ้านสวน เวลาที่ทำได้เร็วสุดคือ เก้าจุดแปด ครับป๋าการเป็นคนจูนครับ
วัยรุ่นหัวเดี่ยว
ปิงเทอร์โบ
ไม่เห็นอ๋อถ้าเป็น Hilux Pro จะเป็นรถ Hilux เหรอ ไม่เห็นรีโวก็ Hilux นี่
มันก็ไฮรักหมดแหละ
รีโวก็ลงได้ใช่ไหม
อ่า กระบะมันก็ไฮรักหมด
แต่คำว่ารีโวอ่ะ
ครับ
ใช้ในไทยนะกับไม่อีกกี่ประเทศนะ
อ่าใช่
ส่วนใหญ่ในโลกใช้คำว่า Hilux หมดนะ
ต้องถูกต้อง
รีโววีโก้ไม่มีนะเมืองนอกอ่ามีแต่
ครับ
Hilux อันนี้ดีครับ
ดี ดี
อันนี้ดีครับ อันนี้ไม่เก้าเก้าก็สิบหนึ่งอะ
โอ้ เก้าจุดเก้าเก้าเจ็ดครับแม่แม่นอีกแล้วองค์ลงแล้วครับก็
แม่นไหมแม่นไหมแม่นไหม
อ่าองค์ลงแล้ว สามเจ็ด เก้าจุดเก้าเก้าเจ็ด เก้าจุดเก้านี่อยู่อันดับสองครับอันดับหนึ่งยังคงเป็นของ